เอาแม่ปลาร้าแม่ปลาร้ามาหน่อยเร็ว จัดไป ขอบคุณครับเลยล่ะ จ้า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  ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกาคุณหญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวดมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มจีไอมันคอยออกใจออกใจโอ้ จีไอโกรฮัลโหล say goodbye คุณหญิงคุณนายเสียดายนางร้องไห้หู จะหอบผ้าตามน้องไปทุ่งหลัวโดนโห ต้องเดินเซโซพระบังกะโลหาผัวคนไทย โอ้ยบอกแล้วบอกฟังที่ผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นนี่แมมแล้วต้องมานั่งเจ็บใจละอีนางนางมนบ่พ้นพันไห้มีผัวที่ไอสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่ปลา กลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมาทิ้งแขวนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม โอ้ยบอกแล้วบอกฟังมีผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากเป็นนี่แมมแล้วต้องมานั่งเจ็บใจละอีนางนามนมาพ้นพันไทยมีผัวที่อายสมใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่ปลา กลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมาทิ้งแขวนเธอ ไปนั่งขายเธอตามบาร์กลับมาทำไม ขอบคุณครับแหม่มปลาร้านะกดไป นะ คุณแม่อะไรนะขอเพลง คอยนวลสวนลำไย ที่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย คอยจะจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไม นวลใหญ่ไม่มา ฮะโอ้โห เอาให้จบให้จบครับให้จบ คอยนอนสวนลำไย ว้าวเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้สวนอะไรนะ ได้ครับ ขอบคุณครับแม่แม่ชลบุรีขอบคุณครับ โอ้โห ถ่ายรูปเลยครับ โอเค โอเค ขออีกหน่อยนึง ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ จัดไป คนนี้ยังจัดไปอยู่อ่ะกระแสเข้ามาซิกระแสเข้ามาซิ บ้านนี้ไม่เลยอันให้ทุกท่านมีความสุขมากครับตรุษจีนนี้ขอให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมาร่างกายแข็งแรงครับผม สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ